สวัสดีครับทุกๆคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมธนาพาโชคครับ ครับเรามาต่อกันเลยครับกับแนวทางฮานอยนะครับ เป็นแนวทางเลขวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดครับของฮานอยครับ3นอยครับเล่นได้ทั้ง3นอยเลยนะครับ ก็จะมีนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับ เป็นแนวทางวิ่งลูดครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำเตือนก่อนเลยนะครับวันนี้เป็นแค่แนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เลขอาจมีเข้ามีหลุดนะครับ เล่นกันแบบมีสตินะครับ ครับเรามาดูกันเลยครับของฮานอยวันที่ 9 นะครับ3นอยนะครับ นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP แต่จะเน้นนอยปกตินะครับ เน้นนอยปกติ ครับเรามาดูกันเลยเลขวิ่งลูดนะครับ เลขวิ่ง ให้วิ่ง 6 นะครับ วิ่ง 6 บนล่างนะครับ วิ่ง 6 แล้วมาเลข 2 ตัวนะครับ อันนี้เน้นนะครับ 2 ตัวชุดเน้นก็จะมี 6 4 6 5 6 8 6 9 นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นชุดเน้นครับ แล้วเรามาดูชุดกันกันด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวกัน ตัวกันก็จะมี 60 61 62 63 แล้วก็ 67 ครับ ลองดูนะครับ ลองดู 3 ฮานอยเลยนะครับ เน้นนอยปกตินะครับ เน้นนอยปกติ แนวทางแอดธนาพาโชคนะครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามาชมก็ขอ กดไอ้นี่ด้วยนะครับกดถูกใจกดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ รับชมวิดีโอใหม่ๆนะครับ ครับสำหรับหวยไทยที่ขอกันเข้ามาเดี๋ยววันที่ 10 จะลงให้นะครับหวยไทยสำหรับหวยไทยที่ขอกันเข้ามาเดี๋ยววันที่ 10 แอดลงให้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกๆคนรวยๆครับโชคดีนะครับทุกๆคน สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วกันแล้วครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกๆคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยครับ ครับลากันไปก่อนลากันไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ